สวัสดีครับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟัง หัวข้อที่จะพูดคุยกันในคลิปนี้ก็คือขยายเวลารับเรื่องร้องเรียนเราไม่ทิ้งกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับสำหรับคนที่เรียกว่ายังมีปัญหาในเรื่องดังกล่าวอยู่แน่นอนว่าคำว่าเราไม่ทิ้งกันนี่หลายๆคนคงจะพอคุ้นหูคุ้นชินผ่านตากันมาพอสมควรตั้งแต่ปลายมีนาที่ผ่านมานั่นแหละครับเพราะว่าเป็นชื่อเว็บไซต์ในการขอรับสิทธิตามมาตรการเยียวยาเงิน 5,000 บาท บ้างก็สมหวังครับ บ้างก็ผิดหวังใครที่สมหวังดีใจด้วยใครที่ผิดหวังสู้กันต่อไปครับไปให้สุดครับหยุดอยู่ที่ได้รับเงินเยียวยาแล้วกันครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางกระทรวงการคลังครับให้ใครที่เรียกว่าเปิดโอกาสให้ใครที่มีปัญหาได้มาร้องเรียนปัญหาเหล่านั้น ซึ่งได้จัดไว้ที่กรมประชาสัมพันธ์ครับจุดบริการในการรับเรื่องดังกล่าวซึ่งมีการกำหนด deadline เป็นวันสุดท้ายก็คือวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ซึ่งเขาถือว่าเป็นวันสุดท้ายแต่ มีข่าวดีครับเป็นข่าวดีวันนี้วันที่ 14 พฤษภาคม 2563 ครับทางกระทรวงการคลังเขาได้มีแนวทางในการขยาย เวลาในการรับเรื่องร้องเรียนเราไม่ทิ้งกันออกไปส่วนจะนานแค่ไหนวันเวลาใด เรามาดูกันนะครับซึ่ง สำหรับใครที่ได้ลงทะเบียนไว้และยังประสงค์ที่จะร้องเรียนเกี่ยวกับการขอรับสิทธิ์เงินเยียวยาของรัฐบาล 5,000 บาทรวมถึงผู้ได้รับข้อความ SMS ว่าผ่านเกณฑ์แล้วแต่เงินยังไม่ได้สามารถติดต่อได้ที่สาขาของธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารธกส.เพื่อร้องเรียนปัญหาเหล่านั้นและขอคำแนะนำนะครับได้ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2563 ถึง 29 พฤษภาคม 2563 และ สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถไปร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดครับทั่วประเทศนอกจากนี้นะครับทางกระทรวงการคลังได้มีการย้ำเตือนว่ากลุ่มที่ได้รับ SMS เกี่ยวกับข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติมเนี่ยจำนวน ตัวเลขกลมๆก็คือ 6.5 ล้านรายนั้นแต่ยังไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมประมาณ 400,000 รายขอให้เรียกว่ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา 5,000 บาทได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com โดยด่วนเนื่องจากทางกระทรวงการคลังเนี่ยจะมีการปิดระบบ การขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติมครับในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 24 นาฬิกาเป็นต้นไปของวันที่ 15 เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับ SMS เกี่ยวกับข้อมูลการประกอบอาชีพแล้วยังไม่ได้ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม รีบโดยด่วนเดี๋ยวเสียสิทธิ์เดี๋ยวเสียสิทธิ์สำหรับข่าวสารนี้หวังว่าจะมีประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อยลาไปก่อนสวัสดีครับ